มา เราก็เอาวะเราก็เอาเขาก็เอานี่นี่ของเขา ของเขามาไอ้ของเราเอา
ของเราอยู่ไหน
นี่นี่ของเรามานี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ของเขา นั่นนี่ของเรา ครับผมครับครับ ครับครับ <laughs> อ่าอ่าอ่าโอเคมา
ลองกองอีกแล้ว
สองโลแปดเลย
ได้อยู่
โลแปดโลแปด สองโลแปด
สองโลแปดสี่โลครึ่ง
ลึกกว่าตัวนี้
เจ้าขี่ออกดิ
สองอ่ะ
ขี่ออกเจ็ด
มันสนิทสามเลยเด้เมื่อกี้นี่เนาะขาดนะ
หลุดวะ
หลุดแล้ว
ไม่ขาด
ขาด
เมน
มันหลุดไปขาดเลย
มันขาดแล้วมันตัวใหญ่
ขาดเลย
ทีนี้เนี่ยใส่ปลาเค็มพี่
อู้อย่างลึกเลย
โอ้มาอีกแล้ว
เจ็บก็ให้เอา เดี๋ยว
โอ้มันจะใส่เดียวกันหมดทั้งนั้นนี่
นู่นน่ะ ไม่ไม่อยู่ลึกมากเลยนะพี่มองไม่เห็นเลย เอาไงเนี่ย ฮะ
แทงเข้าไปดิแทงเลยฮะแทงเลย สุดคิมอ่ะ เกินเกินคีมเลย
เกินเลย
อยู่กับนู่นน่ะข้างล่างสุดเลยมองไม่เห็นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปห้องลองเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งให้เบิ้งให้เดี๋ยว
เข้าไปข้างนอกไง
ไม่ไม่เหลี่ยมๆแทงอ่ะอ่ะ
กอง
ไอพี่มาดูดิ
หาไม้เหลี่ยม
เนี่ย
เอา
ยาว
เออเดี๋ยวเห็นเห็นแล้ว
กองจะจับไว้กองจับไว้
เนี่ย พี่ดูดิ
เดี๋ยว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 
ไม้เหลี่ยมยาวๆมีบ่
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นน่ะ
เห็นไหม
ดึก
เอาไงอะ
หาไหม
ไม้เหลี่ยม เออนะ
อย่างลึกอะ อ๋อ
อันนี้ไม่มีหลุดเลย
นี่จะขาด
นอกจากขาด
มีแต่ขาดอย่างเดียว
อย่างงี้เหมือนเมื่อกี้แล้วมั้งเนาะ
จกเหงียก
ไอตัวที่ขาดเมื่อกี้เนี่ย
จกเหงียกเลย จกเหงียกหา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 เม็ดนะ
จกแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ยจกไปแล้ว อย่างลึก
ตึงตึงตึงนี้ไหม
อ่ะมาแล้วโผล่แล้วโผล่แล้วโผล่แล้ว
คุณนี้คุณ
แต่ลึกอยู่ ใช่ไหมวะดำๆเนี่ย ไม่ใช่วะ อย่างกระเพาะอ่ะ
โอ้ย
เห็นไหม
ดูทุกคนดู
ตึงดึกวะ
ป๊าด นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอาคิมคิมคิม
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาลองดู
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ใช่ไหม
เอาออกละ
อ๋อเรียบร้อย
อ่ะเรียบร้อย
ได้แล้ว ไป
จัดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งดึงนะอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
มาแต่ผม
กอดดิ โอ้ไปเหยียบก็ไปเหยียบถึงเป็ด
เออนี่ ตัวใหญ่มากครับผมทุกคนตัวใหญ่มาก ตัวนี้ประมาณนัก สี่โลนะสองตัวรวมกัน นี่ครับผม
จบจบข่าว